ตะไคร้แบบไหนที่ไม่ควรให้นกทาน อ่าพอพี่ปอยพูดถึงชื่อนี้นะคะ พี่ปอยเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักตะไคร้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายหาง่ายมีกันแทบทุกบ้านเลย เป็นพืชสมุนไพรไทยที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ นอกจากเราเนี่ยจะสามารถนำมาทำอาหารได้แล้ว เรายังสามารถนำมาให้นกของเราเนี่ยทานได้ด้วยล่ะค่ะ แล้วเวลาที่เราให้ตะไคร้กับเขาไปแล้วนะคะ เขาก็มักที่จะง่วนอยู่กับการเล่นหรือกัดแทะตะไคร้ได้เป็นเวลานานเลยล่ะค่ะ แล้วพอเขาเนี่ยได้กินเข้าไปเขาก็จะได้รับเกลือแร่ที่หลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมฟอสฟอรัสหรือว่าวิตามินอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตะไคร้เนี่ยยังสามารถที่จะช่วยป้องกันและรักษาโรคต่างๆได้หลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดแก้ปวดท้องท้องเสียหรือโรคเบื่ออาหาร หรือโรคอื่นๆอีกหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ และตะไคร้นะคะ ก็มีหลากหลายชนิดอีกเช่นกันค่ะ แต่ที่พี่ปอยแนะนำให้น้องๆเนี่ยนำมาให้นกของเราทานนะคะ ก็คือตะไคร้บ้านที่มีลักษณะลำต้นสีขาวๆ เป็นตะไคร้ชนิดเดียวกันกับที่เรานำมาทำกับข้าวกินกันเนี่ยล่ะค่ะ แต่ตะไคร้ที่พี่ปอยไม่แนะนำเลยนะคะ นั่นก็คือตะไคร้หอมที่มีลักษณะลำต้นสีแดงๆค่ะ มีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยเนี่ยแรงกว่าตะไคร้บ้านเนี่ย สองถึงสาม เท่าเลย เพราะว่าตะไคร้ชนิดนี้นะคะ เขาไม่นิยมนำมาทานกันค่ะ ซึ่งเขาเนี่ย จะมีน้ำมันหอมระเหยที่ค่อนข้างเยอะค่ะ เขานิยมนำไปใช้ไล่ยุงไล่แมลงซะมากกว่าค่ะ แล้วเวลาที่เราให้ตะไคร้นะคะ เราสามารถให้ได้ทุกส่วนของลำต้นเลยล่ะค่ะ ซึ่งประโยชน์ของตะไคร้แต่ละส่วนเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกัน นกเนี่ยสามารถทานได้ทุกส่วนเช่นกันค่ะ นกเวลาที่เขาเล่นอยู่กับการกัดแทะตะไคร้นะคะ ก็จะสามารถช่วยลดความเครียดให้กับเขาได้ด้วยค่ะ ก็ถ้าใครชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามได้ที่เพจครูพี่ปอยนักพัสดุเลี้ยงนก วันนี้พี่ปอยนำสาระความรู้มาฝากน้องๆเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย